Ekmek Ekmek
X X X X
Ekmek แปลว่าขนมปัง
E
ตัวอะไรนะอ่ะสระมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเขียนให้ A R A U E
E E
อะไรอีก
O
O E
E
U U อ่ะ
U
1 2 3 4 5 6 7 8โอเค Ekmek เติมคำไหนเอ่ย
ตัว A ตัว A E A A ถูกละ A A กับ A X Max
Ekmek โอ้ แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยส่งไฟล์ให้นักเรียนไป Ekmek เติมตัว
A ค่ะ A
A เนาะ A ตัวไหนคะ ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สอง
ตัวที่สองตัวที่สอง
ตัวที่สอง mek
A
เหมือนกันเนาะ Ekmek ถูกต้องค่ะ Ekmek ขนมปัง A
ถูกเนาะ
ถูกค่ะ Ekmek <laughs> เซอร์ไพรส์ตัวเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่ถูกใช่หรือเปล่า
Evet ต่อมาคำนี้ค่ะ Mantar Mantar
ตัว R ค่ะ
R
กับ R ค่ะ
เหมือนกันไหม
R เหมือนกัน
Mantar evet ถูกต้องค่ะ Mantar แปลว่าเห็ด Mantar แปลว่าเห็ด อันต่อมา lemon limon limon
รีโมทต้องสลับ ตัว E ตัว E ตัว R E ค่ะตัวที่สี่
E ตัวที่สี่ E mon limon
ตัวที่ห้าค่ะ
Evet ถูกต้องค่ะ
เอาตัว
Limon limon ก็คือเลมอนเนี่ยค่ะ Şemsiye ร่ม
ตัว A ค่ะตัว A ตัวที่สอง
A คือ Evet A Şemsiye
T ตัวที่สี่
Evet
A E
ตัวไหนเอ่ย Şemsiye
E E
อือฮึ Şemsiye Şemsiye Şemsiye
ไม่ชัวร์ตัวที่หกหรือเปล่า
ตัวนี้ค่ะ เหมือนกันเลยตัวนี้ เห็นไหมว่า อย่างที่
อ๋อ
อ่าฮะ ตัวนี้ค่ะ บางครั้งมันออกเสียง A บางครั้งมัน